สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนบรถไถนะคะ พี่น้องมาเบิง อันนี้น้องเพิ่นมาปั่นหน้านะคะ พี่น้องก็เป็นหน้า เป็นแบบน่าชื่นชมนะคะ นี่ก็เป็นรถในบ้านนะคะ พี่น้องน่าจะน้องเพิ่นจะอยู่บ้านข้างๆ ก็เริ่มมาซื้ออันเครื่องดื่มให้เพิ่นนะคะ พี่น้องก็เลยมาซื้อเครื่องดื่มให้เพิ่นเห็นน้องน้องๆเขาแบบมาปั่นหน้าก็เลยมาอยากถ่ายให้เบิ่งนะคะ พี่น้องก็ประมาณนี้เลยนะคะ พี่น้องเด็กน้อยช่วงปิดเทอมเนาะทำดีเฮ็ดดีพี่น้อง <laughs> นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง <laughs> นี่ บางคนบอกว่าอันตรายนะคะ ไม่มาม่านะคะ คลิปนี้ ก็เป็นเรื่องของปกติของเด็กนะคะ น้องก็อยากรู้อยากลองเนาะ บางคนเห็นเราถ่ายคลิปลงแบบนี้อาจจะเกิดมาม่าก็ได้ว่าจะอันตรายนะคะน้องก็ระมัดระวังสุดๆนะคะ เพราะว่าน้องใส่เกียร์เต่านะคะ ขึ้นหลายคน ขึ้นหลายคนแต่น้องใส่เกียร์เต่านะคะขับช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้แหละ เด็กแถวบ้านเยอะนะคะ พี่น้องชอบรถเกี่ยวรถไถเนาะ ก็ไม่ต้องห้ามนะคะสำหรับหนูคือไม่ห้ามนะคะ มีลูกลูกหนูก็มักคือเดียวนะคะ พี่น้องลูกหนูก็มักหลานก็มักผู้ซอยนะมักขนาดมักน้องรถเกี่ยวรถไถนี่ง่ายหน่อยนึงนี่ก็คอยขอขับคอยขอขับรถเกี่ยวนี่ก็อยากลองเลยค่ะพี่น้อง อยากรู้อยากลองค่ะ เด็กสมัยนี้บ่ต้องไปห้ามนะคะ พี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ร้านร้านแปดขวบนะคะ พี่น้องแปดขวบขับรถไถได้นะคะขับรถไถหน้าปั้นหน้าจังสีได้เลยนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่มาม่าอยู่แต่ กะ แล้วแต่ครอบครัวนะคะ อยู่ที่ เฮาบอกเฮาสอนเนาะ พี่น้องจังไดกะคอยระมัดระวังเอาเนาะเฮาสิห้ามก็บ่ได้ห้ามได้เขาบ่เอ็ดได้พี่น้องเอ้ยคือลูกชายหนูนะ อยากขับขนาดพี่น้องอยากขับขนาดแต่อยู่อนุบาลสอง นี่น้องเขาค่อยๆไปนะคะ พี่น้อง อยู่อนุบาลสองนะคะ พี่น้องอยากขับขนาด อันแต่พี่พี่เพิ่นแปดขวบพี่น้องเจ็ดขวบแปดขวบ กะ ขับได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นรถทีมงานบ้านข้างๆนะคะ เป็นรถทีมงานบ้านข้างๆก็จะประมาณนี้นะคะ ไปก่อนพี่น้องยานเพิ่นถากินเครื่องดื่มฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ